คิ้วเจ้าบ่เท่ากัน เรื่องของข่อยล่ะ ข่อยชอบ มันเป็นศิลปะ คุณได้ไปต่อ จะมาดามเจ้าไม่อ่านนะ กูอ่านอยู่นี่ล่ะ มึงเห็นบ่กูทำอะไรอยู่ มาดามอ่านเม้นจะไม่ไปโรงเรียน 1 อาทิตย์ เออ เลิศ อันนี้มันเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองด้วยนี่ มาดามอ่านเม้นกระโดดตึกชั้น G เอาเลิก มึงตายบ่น่ะ มึงกระโดดมึงจะตายบ่วะ เรียกรถพยาบาลมาด้วยเด้อ มาดามดีใจข่อยแม่นบ่ ตื่นก่อน ฝันอยู่บ่ ฝันอยู่บ่ ตื่น เป็นการด่าที่ฟังแล้วสนุก เออ อ่ะ ชอบ พวกเจ้าสมองกลับแหละ ข่อยว่านะ กด 6 มึงไปนอน กด 6 ไป 4 โอ้โห แต่ละคน โอ้ ปวดหัวอีหลี ปากสีเทาเข้ากับคอนเซ็ปต์ ไปนอนไป ข่อยว่าพวกเจ้าสมองกลับอีหลี สิกอีหลี กูบอกได้นอนบ่นี่ เจ้าบ่อ่านคอมเมนต์ข่อย ข่อยอ่านอยู่ มึงเห็นบ่นี่กูทำอีหยัง แต่งหน้า ข่อยก็แต่งหน้าของข่อยอยู่